ที่ Bulgari รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่คุณลิซ่าแบ็คพิงค์น้องลิซ่าใส่
อ๋อ
หลังจากที่น้องลิซ่าใส่ปุ๊บของขาดตลาด
นี่ไงมันมีข่าวว่ารุ่นเนี้ยหายากเพราะคนไปใส่ตามลิซ่า
ใช่ ใช่
ซึ่งหนูหาไหมเคยหาแล้วเจอไหม
ไม่เคยหาเพราะไม่มีตังค์
อ๋อ
คือหยุดตั้งแต่ตรงแรกตอนแรกไปแล้ว
อ่า
คือแต่ว่าการที่พี่พกจะได้อันนี้มาเนี่ย คิดว่ามันน่าจะต้องมีการสั่งซื้อหรือเตรียมการนานเหมือนกัน มันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเดินไปช็อปหรือสั่งซื้ออะไรมันแล้วมันมาได้เลยอ่ะพี่
ลิซ่าใส่เมื่อประมาณ
ไม่นานนี้เองนะคะ
ไม่หลักเดือน
แอนว่าหลักเดือนหลักเดือนนี้เอง ใช่ แล้วก็ของก็หายากไปเลย แล้วก็เป็นรุ่นฮิตด้วยพี่เจน
ต้องขอบคุณแบล็คพิง
เออแสดงว่าคือเหมือนลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูก
ใช่ เออ ก็ดีค่ะ ดีมากเลย
กลายเป็นข้อเสนอกับเรากับลูกไหมคะเวลาจะทำอะไรก็คือแบบว่าอยากเหมือนพี่ลิซ่าอย่างนี้ไหมเราต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาบอกเองเลยเขาดูเองแล้วเขาบอกว่าพี่ซ่าตั้งใจเขาบอกว่าเราตั้งใจคือไงเราก็มั่วๆไปนิดนึงนะลูกลูกอย่าให้ลูกดูนะถ้าเกิดว่า <laughs> เราก็บอกว่าพี่ลิซ่าเขาเรียนหนังสือเก่งมากนะลูกเนี่ยไม่งั้นเขาจะต้องแบบว่าไม่ได้ไปอยู่ที่ YG เขาต้องแบบไม่โอเค ถ้าเป็นเด็กเรียนไม่ดีนะ แล้วดูความตั้งใจเขาเต้นเก่งขนาดเนี้ยเขาซ้อมวันหนึ่ง14 ชั่วโมงตอนนี้เพิ่งมีสารคดีใช่ไหม Blackpink ที่ Netflix อ่ะเขาก็ดูแม่ขนาดนี้เลยเหรอซ้อม 14 ชั่วโมง5 ทุ่มยังไม่เลิกเหรอใช่ลูก แล้วเราก็แบบคิดดูสิลูก ถ้าเกิดว่าลูกไม่ตั้งใจเรียนนะมัวมัว